เดี๋ยวแม่
อ้าวเสือมาแล้วเหรอลูก
ครับพอดีผมลางานครึ่งวันน่ะวันนี้ไอซี่เขามีธุระผมเลยรีบกลับมาอยู่กับแม่ก่อน
นี่แกจะเอาธุระของแกมาทำให้ลูกฉันเสียงาน เป็นเมียภาษาอะไรเนี่ยทำให้ผัวเดือดร้อน
ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ เรื่องลางานเนี่ยผมเป็นคนเสนอเขาเอง ก็เขามีธุระนี่ครับ
ธุระอะไรมันสำคัญขนาดนั้นเชียว แกกลับไปทำงานเลยนะเสือ เพราะเมียแกจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
คุณไปเถอะยังไงผมก็ลามาแล้ว เฮ้ยแม่ แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
อ๋อ ฉันเห็นหัวเมียแกมันเลอะแม่ก็เลยจะไปล้างให้ไงมันเหมือนคราบเสนียดอะ
แม่แม่ปล่อยเดี๋ยวนี้เลยแม่แม่ปล่อย แม่ทำไมแม่ใจร้ายแบบนี้อ่ะแม่ก็รู้นี่ว่าไอซี่เขามีธุระ
ธุระกับผีน่ะสิเมียแกมันมีชู้มันจะออกไปหาผู้ชายสิ
ไม่ใช่หรอกมั้งแม่เขาอยู่บ้านทั้งวันเขาจะมีชู้ได้ยังไง
ก็เพราะว่ามันอยู่บ้านทุกวันเนี่ยมันเหงาไงมันก็เลยออกไปหาผู้ชายเพิ่มไงถ้าไม่เชื่อก็ตามฉันมา
ขอโทษนะคะ ฉันรู้ว่าเราเจอกันลำบากอะค่ะ
เห็นไหมล่ะเสือ ว่าเมียแกมันนัดชู้ไว้อะโชคดีแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ฉันห้ามไม่ได้อะ
แม่ ตั้งใจฟังเขาก่อนสิอย่าเพิ่งตีโพยตีพาย
แต่ว่าฉันขอนัดใหม่ได้ไหมคะ ขอโทษจริงๆนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิเสือแกจะไปไหน
คุณจะไปไหน นัดใครไว้บอกได้ไหม
เสือ คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ผมถามคุณก่อนนะตอบผมมาสิ คุณนัดใครไว้
คือ ฉันนัดกับตัวแทนขายประกันไว้นะคะ ฉันจะทำประกันให้แม่กับคุณนะคะ นี่รายละเอียดกรมธรรม์ค่ะ